ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานโครงการปลูกต้นไม้จิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีพลตำรวจโทเสนิตสำราญสำรวจกิจผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจข้าราชการตำรวจนักเรียนนายร้อยตำรวจหลักสูตรนรตนรอและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า 1,500 คนร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมกันอย่างกึกก้องทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ได้ร่วมปลูกต้นสะเหลาซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจและร่วมกิจกรรมจิตอาสากับผู้เข้าร่วมโครงการต่อจากนั้นเวลา 10 นาฬิกาผบ.ตร.ได้บรรยายพิเศษแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่ 1-4 และนักเรียนอบรมณหอประชุมชุนณหวันมุ่งเน้นการเป็นตำรวจมืออาชีพแม่นยำระเบียบกฎหมายเชี่ยวชาญยุทธวิธีและเทคโนโลยีมีบุคลิกภาพและทักษะการสื่อสารที่ดีและมีจริยธรรมประจำใจพร้อมแนะนำ 5 เทคนิคการทำงานให้มีความสุขและประสบความสำเร็จฝากข้อคิดแก่ข้าราชการตำรวจทุกนายว่าการทุ่มเททำงานช่วยเหลือประชาชนเป็นความดีที่ทำได้ทุกวันอย่ากลัวการทำงานหนักเพราะการทำงานมากจะทำให้มีประสบการณ์มากต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ได้พัฒนาตนเองและได้ทำความดี